บอนสีฟอร์มกอติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก เก้า แปด หก สี่ ห้า นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีบอนสีฮกหลงสวยๆ แล้วก็มีบอนสีที่เป็นไซส์อลังการอย่างเช่นบอนสีพระนครนะครับผมเดี๋ยวค่อยๆดูไปนะครับผมว่าชอบกระถางไหนค่อยรับไปเลี้ยงต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมมีราคาเบาๆและราคากลางๆ ราคาฟอร์มกอขนาดใหญ่นะครับผมมีหลากหลายราคานะครับ ไปรับชมกันพร้อมๆกันนะครับผมเริ่มต้นจากราคาที่ บ่แพงมากนักอย่างเช่นบอนสีฮกหลงนะครับเผื่อท่านใดที่เข้ามาชมนะครับอยากลองไปเลี้ยงดูนะครับผมแต่วันนี้นะครับผมจะคัดเลือกไม้ที่ กัดสีแบบชมพูมาแล้วนะครับผมสำหรับบอนสีฮกหลงนะครับมาเริ่มต้นกันที่กระถางนี้กันเลยนะครับ สำหรับบอนสีฮกหลงกระถางนี้นะครับเป็นบอนที่มีหัวและก็กัดสีชมพูมาแบบนี้นะครับผมเพียงแต่ว่าเขาจะกัดสียังไม่หมดเท่านั้นเองนะครับผมทุกท่านนี่ เป็นต้นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมท่านใดที่อยากรับไปเลี้ยงต่อนะครับผมจะให้ราคาอยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะครับมีจำนวนต้นประมาณเกือบสิบต้นเลยนะครับ ถ้านับรวมหน่อด้วยก็ประมาณ เจ็ดแปด ต้นนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมท่านใดที่ชอบกระถางเล็กๆนะครับผมทุกท่านที่ไปขยายไปปลูกไปดูการเจริญเติบโตของเขานะครับผมกระถางแรกนะครับผมหรือว่าท่านใดอยากได้จำนวนต้นที่ ขยับมาอีกสักหน่อยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมก็เป็นต้น ที่ไล่กัดสีมาแบบนี้แล้วนะครับผมเป็นสีชมพูตรงกลางแล้วนะครับ นี่ครับเป็นฟอร์มขนาดกลางๆนะครับผมและมี ฝั่งนี้นะครับผมมีหนอนะครับผม งอกขึ้นมานะครับผมกำลังไล่กัดสีมาตรงกลางแบบนี้นะครับสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับมีประมาณสิบกว่าต้นเลยนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับ เป็นกอแน่นๆแบบนี้เลยนะครับผมทุกท่านนี่เป็นกอธรรมชาตินะครับผมสำหรับท่านใดอยากได้ราคาเบาๆมีประมาณนี้นะครับสำหรับบอนสีฮกหลงวันนี้นะครับผมก็มีหลากหลายราคานะครับค่อยๆดูไปท่านใดที่อยากได้กอสวยๆเลยนะครับผมเนาะค่อยๆดูไปนะครับแล้วมาต่อกันที่บอนสีพระนครนะครับผมสำหรับบอนสีพระนครนั้นเป็นบอนที่ ขยายพันธุ์นะครับค่อนข้างที่จะช้านะครับผมเนาะนานๆทีถึงจะมาแบ่งทีหนึ่งนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมเป็นต้นที่ งอกขึ้นมาใหม่นะครับผมทุกท่านซึ่งการงอกของเพิ่นนั้น งอกแล้วโตเลยนะครับผมทุกท่านเพราะว่าหัวเพิ่นค่อนข้างที่จะ สวยสมบูรณ์นะครับผมทุกท่านนี่ครับกอนี่นะครับผมเป็นกอธรรมชาติมีจำนวน หกเจ็ด ต้นเลยนะครับอันนี้นับรวมทั้งหน่อที่งอกขึ้นด้วยนะครับผมทุกท่านนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ บอนสีพระนครกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่ สี่ร้อย รวมส่งนะครับผมท่านใดที่ชอบบอนสีพระนครที่ราคาบ่แพงมากนักนะครับผมต้องการไปเลี้ยงต่อเอาเองนะครับผมหรือว่าท่านใดต้องการกอใหญ่นะครับผมทุกท่านซึ่งกอใหญ่นี่นะครับผมเป็นต้นที่ไซส์อลังการมากๆเลยนะครับผมนำนำกอขนาดกลางๆนะครับผมมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมทุกท่าน นี่ครับ จะสังเกตเห็นว่าใบเดียวสามารถบังกระถางนิมิตเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมให้ดูรายละเอียดก่อนตัดสินใจนะครับผมทุกท่านใบของเขานะครับผม ค่อนข้างที่จะกลมดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับบอนสีพระนครกระถางนี้นะครับผม นี่การป้ายของเขานะครับมีป้ายฮาร์ปด้วยนะครับผมทุกท่าน อ่าแล้วก็ความสูงประมาณ หนึ่งเมตรเลยนะครับผมทุกท่านใบประมาณเท่า สองสามฝ่ามือเลยนะครับผมทุกท่านใบใหญ่ของเขานะครับผม นี่ใบนี้กลมดีมากๆเลยนะครับผมทุกท่านนี่ อ่าสำหรับกระถางนี้นะครับไปดูจำนวนต้นของเขาก่อนนะครับผมทุกท่าน นี่คือจำนวนต้นของเขานะครับประมาณยี่สิบต้นได้นะครับผมรวมทั้งหน่อนะครับผมท่านใดที่จะไปทำแยกหรือว่าทำการขยายพันธุ์นะครับผมทุกท่านคุ้มสุดๆเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้ตก ต้นละร้อยนะครับผมทุกท่านผมจะขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย รวมส่งนะครับผม ต้นใหญ่มากๆเลยนะครับผมทุกท่าน นี่ท่านใดที่ชอบไซส์อลังการนะครับผมเนื่องจากบอนตัวนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะโตช้าและขยาย พันธุ์ได้ช้านะครับผมท่าน นานมาแบ่งทีนะครับหากท่านใด พลาดนะครับผมกระถางนี้นะครับผมก็จะใช้เวลาอีกยาวนานพอสมควรนะครับที่จะมาแบ่งอีกนะครับผมบางท่าน จองไว้ตั้งนาน นะครับก็ยังบ่ได้เลยนะครับผมท่านซึ่ง ต้องค่อยๆดูไปนะครับผมว่า ชอบไหมนะครับผมทุกท่านซึ่ง ตัวนี้นะครับผมเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับผมสำหรับ ที่ผมเคยขายมาหลายๆปีนะครับผม นี่ใหญ่จริงๆนะครับผมทุกท่าน ให้ดูภาพไกลๆนะครับผมทุกท่านนี่ประมาณ เม็ดถึงเม็ดกว่าเลยนะครับผมทุกท่านอ่ะเอาไปเลี้ยง ต่อไปตั้งโชว์นะครับเปลี่ยนใส่กระถางเซรามิกสวยๆนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผม อ่าท่านใดชอบ ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก เก้า แปด หก สี่ ห้า ได้เลยนะครับผมยินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับผมหรือว่าท่านใดชอบบอนสีฮกหลงนะครับผมทุกท่าน สำหรับบอนสีใบขาวนั้นมีบอนสีกวนอิมอยู่สองกระถางนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาเริ่มต้นกันที่กระถางนี้นะครับผมท่านใดอยากได้บอนสีกวนอิมนะครับผมที่บ่แพงมากนักนะครับผมแต่ว่าได้จำนวนต้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม สำหรับกระถางนี้ได้ประมาณสิบกว่าต้นเลยนะครับผมนี่กอเน้นๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับผมทุกท่านถ้าท่านใดอยากได้ ต้นที่แก่แล้วนะครับผมทุกท่านซึ่งต้นนี้เป็นต้นไส้แม่พันธุ์นะครับผมนี่ดอกของเขานะครับผมใบเขาจะมีลักษณะพิเศษนะครับผมทุกท่านเรียวยาวแล้วนะครับผม นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับมีประมาณสิบกว่าต้นนะครับผมแต่ว่าเป็นต้นใหญ่นะครับผมกระถางนี้จะขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมอีกกระถางหนึ่งนั้นลูกค้ารับไปแล้วนะครับผมอันนี้เพิ่นโอนเงินมาแล้วฝากไว้นะครับผม นี่แต่ว่าว่างกระถางนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูจำนวนต้นของเขานะครับ สำหรับจำนวนต้นของเขานั้น ได้ลำต้นค่อนข้างที่จะใหญ่และแข็งแรงดีมากๆเลยนะครับ นี่ครับกอแน่นๆแบบนี้ประมาณสิบกว่าต้นรวมทั้งหน่อนะครับผมนี่เป็นไม้ที่มีหัวใหญ่แน่นอนนะครับผมทุกท่านดูจากใบของเขาเป็นหลักนะครับเพราะว่าใบของเขานั่นจะออกขาวแบบนวลๆเลยนะครับผมทุกท่านนี่ อ่ะสวยนะครับใบผิวดีมากๆเลยนะครับผมท่านใดที่ ชอบบอนสีใบขาวๆนะครับผมทุกท่านเอาติดต่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่บอน สีฮกหลงที่กัดสีเข้มๆกันนะครับผมทุกท่านซึ่งวันนี้นะครับผมบอนสีฮกหลงนั้น มีค่อนข้างที่จะหลากหลายราคานะครับเดี๋ยวไล่ราคา ที่บัวแรงมากนักนะครับผมไปจนถึงราคาแบบกลางๆนะครับผมทุกท่านซึ่งกระถางนี้นะครับผม ถือว่าเป็นต้นที่กัดสีค่อนข้างที่จะสวยนะครับเพียงแต่ว่าฟอร์มเขา อาจจะบัวใหญ่ ปานใดนะครับผมทุกท่านนี่สีเข้มนะครับผมทุกท่านสำหรับกระถางนี้นะครับผม จะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับแต่ว่าได้จำนวนต้นเยอะมากๆเลยนะครับผมทุกท่าน นี่เนื่องจากเขาจะมีการแทงหน่อขึ้นต่อเนื่องนะครับผมทุกท่านหัวที่ กำลังงอกก็มีนะครับผมเพียบเลยนะครับผมอันนี้ได้เกือบเกือบยี่สิบต้นเลยนะครับผม ท่านใดที่ชอบบอนสีฮกหลงก็แบบเตี้ยๆนะครับผมทุกท่านแต่ว่าเป็นต้นที่กัดสีดีนะครับผมอันนี้เอาไปอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งเท่านั้นนะครับผมหรือว่าท่านใดต้องการกอใหญ่ๆนะครับผมทุกท่านขยับมาดู ฝั่งนี้นะครับผมกอที่สวยเลยนะครับผมทุกท่านกอที่แบบ เป็นต้นใหญ่ๆกัดสีชมพูเข้มๆสวยๆนะครับผมทุกท่านมีอยู่สามกอให้เลือกนะครับผมทุกท่านวันนี้นะครับ มาดูกระถางนี้กันนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับเป็นต้น ที่กัดใบสีชมพูค่อนข้างที่จะเข้มนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมมีประมาณสิบกว่าต้นนะครับมีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมทุกท่านเป็นกอแบบแน่นๆนะครับ นี่ครับมาดูกันนะครับผมนี่กอแบบเนียนๆเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับมีประมาณเกือบยี่สิบต้นเลยนะครับกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับผมทุกท่านค่อยๆขยับราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม มีหลากหลายราคาให้เลือกนะครับผมระบุราคามาด้วยนะครับผมทุกท่านจะได้ รู้ว่ากอไหนนะครับผมอันนี้ผมแยกแยะราคาออกไปเพื่อให้ดูราคาที่แตกต่างเท่านั้นเองนะครับผมจริงๆแล้ว บางกอก็ใกล้เคียงกันนะครับผมเพียงแต่ว่าจำนวนต้นหรือว่าสีสันของเขานั้นอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมจึงแตกต่างกันแค่ห้าสิบบาทนะครับผมมามาดูกอนี้อีกนะครับผม ท่านใดที่ชอบไม้บอนสีฮกหลงนะครับผมที่กัดสีชมพูเกือบทั่วทั้งกอนะครับผม นี่กอนี้คัดเลือกมาให้แล้วนะครับผมทุกท่านนี่ ชมพูเกือบทุกใบเลยนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผม มีจำนวนต้นอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบยี่สิบต้นนะครับผมอันนี้จะขายอยู่ที่ หกร้อยรวมส่งนะพี่นะครับผมเพราะว่าเป็นไม้คัดแบบสวยๆนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับ นี่ครับกอเน้นๆแบบนี้เลยนะครับผมประมาณอ่าผมว่าได้ครับผมยี่สิบต้นได้อยู่ครับผมนี่มียอด งอกขึ้นต่อเนื่องแบบนี้เลยนะครับผมกอเน้นมากๆเลยนะครับผม กอนี้ถือว่าสีชมพูสวยทีเดียวนะครับผมทุกท่านอ่ะท่านใดที่ ชอบกอนี้นะครับผมทักและระบุมาได้เลยนะครับผมนี่สวยนะครับผมกอนี้ชมพูเกือบทุกใบเลยนะครับผม แล้วกระถางต่อไปนะครับผม สำหรับกระถางต่อมานะครับผมอันนี้จะเป็นออกแนวชมพูเข้มๆนะครับผมทุกท่านอ่ามาดูฟอร์มของเขานะครับผมซึ่งกระถางนี้นะครับผมได้จำนวนต้นเยอะกว่าเพื่อนเลยนะครับผมที่สุดในคลิปเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมแต่ว่าใบของเขาจะออกลายไทยสวยชัดเจนมากๆเลยนะครับผมทุกท่านเพราะว่าตรงนี้นะครับผมจะมี การกัดสีแบบธรรมชาตินะครับผมสีเขียวแทรกตรงขอบบริเวณข้างใบอย่างนี้นะครับผมทุกท่านเหมือนลายไทยดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับบอนสีฮกหลงเป็น บอนโบราณที่มีเสน่ห์นะครับผมทุกท่านเพราะว่า ลายของเพิ่นนั่นค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์โดดเด่นในการกัดสีชมพูนะครับผมทุกท่าน นี่ ทุกท่านดูฟอร์มกอนี้นะครับผมสำหรับกอนี้นะครับผมมีจำนวนต้นถึงประมาณยี่สิบกว่าต้นเลยนะครับผมไปดูความแน่นของเขานะครับ นี่ครับกอนี้แน่นมากๆเลยนะครับประมาณยี่สิบกว่าต้นเลยนะครับผมทุกท่านนี่ แผนกล้องให้ดูข้างๆด้วยนะครับผมทุกท่าน สำหรับกระถางนี้นะครับผม ท่านใดชอบบอนสีจำนวนต้นเยอะๆนะครับผมอันนี้จะขายอยู่ที่หกร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมทุกท่านหรือว่าท่านใดจะรับสองกระถางนี้นะครับผมนี่สองกระถางนี้นะครับเดี๋ยวลดให้นะครับผมอยู่ที่พันสองนะครับผมโกนี่กับโกนี่ไปตั้งคู่กันนี่สุดยอดเลยครับผมทุกท่านเป็นโกใหญ่ด้วยกันทั้งคู่นะครับผมอีกโกหนึ่งจำนวนต้นอาจจะ อ่า ยี่สิบต้นนะครับผมทุกท่านแต่ว่าตัวนี้ยี่สิบกว่าต้นนะครับผม ราคาแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับผมทุกท่านเพราะว่าจะให้รู้ว่าเป็นโกไหนนะครับผมทุกท่านอ่าอันนี้ชอบโกไหนก็เลือกมาได้เลยนะครับมีความสวยใกล้เคียงกันมากเลยนะครับสำหรับ คลิปวันนี้นะครับผม แล้วต่อมานะครับผมทุกท่านท่านใดชอบ อ่าบอนสีชมพูนะครับผมทุกท่านนี่ครับใบยาวๆอย่างนี้นะครับบอนสีปีกกินรีนะครับสำหรับกระถางนี่นะครับผมมีประมาณ เกือบสิบต้นรวมทั้งหน่อนะครับผมอันนี้จะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งเท่านั้นนะครับผมทุกท่าน อ่ะสวยนะครับผมปีกกินรีกระถางนี้ถือว่าเป็นใบยาวดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่ฝากไว้นะครับผมทุกท่านใบของบอนอาจจะมีการผัดบ้างงอกยอดใบบ้างนะครับผมทุกท่านแต่ว่า อ่ามีความเปลี่ยนแปลงบ้างนะยังไงก็แล้วแต่นะครับผมทุกท่านกะ เป็นบอนสีที่ตรงปกนะครับผมเพียงแต่ว่าใบของเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมเพราะบางท่านนั้น เพิ่นฝากไว้นานนะครับผมทุกท่านบางท่านอาจฝากไว้ถึงครึ่งเดือนเลยก็มีนะครับผมทุกท่านอาจจะมีการผัดใบบ้างอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับผมเนาะเพื่อความเข้าใจนะครับผมเพราะว่าบอนก็อาจจะบ่อยู่สภาพเดิมก็เป็นได้นะครับผมทุกท่านมันมีการ เกิดการงอกการผัดใบเป็นธรรมดานะครับผมธรรมชาติของบอนสีนะครับผมอันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมถึงตรงนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับสำหรับท่านใดสนใจบอนสีติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก เก้า แปด หก สี่ ห้า ยินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่มากดไลค์ให้นะครับ